สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสผ่านมาเจอบรรยากาศเก่าๆนะครับ นั่นก็คืองานวัดนะครับ งานบันเทิงรื่นเริงงานวัดนะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสำโรงนะครับ ก็เลยมีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเก่าๆงานวัดกันเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศงานบันเทิงรื่นเริงงานวัดนะครับ สถานที่เล็กๆนะครับจัดอยู่หน้าห้างสรรพสินค้านะครับ ย่านสำโรงนะครับ นี่นะครับสวนสนุกของเด็กเล่นนะครับ ม้าหมุนนะครับ บรรยากาศไฟแสงสีนะครับ มีชิงช้าสวรรค์นะครับ นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ หนังกลางแปลงนะครับ นะครับ มีรถไฟฟ้า BTS ด้วยนะครับผ่านนะครับ บรรยากาศงานวัดนะครับ งานบันเริง บรรยากาศงานรื่นเริงบันเทิงงานวัดนะครับ บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับย่านสำโรงนะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับที่หาดูได้ยากนะครับ มีชิงช้าสวรรค์แล้วก็ม้าหมุนแล้วก็ยิงปืนนะครับ แล้วก็การแสดงสินค้า และมีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ประจำงานวัดนะครับ ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศงานวัดนะครับ ที่หาดูได้ยากนะครับ นี่ครับดูเอาครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้คนก็รอดูหนังกลางแปลงนะครับปูเสือรอแล้วนะครับ ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศงานวัดนะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับมีโอกาสผ่านมาแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ก็เลยนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ชิงช้าสวรรค์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานวัดนะครับ ที่จะขาดไม่ได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการย้อนรอยนะครับ อดีตงานบันเทิงรื่นเริงงานวัดนะครับ จัดอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้านะครับ ย่านสำโรงนะครับ ซึ่งนับวันจะหาดูได้ยากนะครับ งานวัดนะครับ มีโอกาสผ่านมาแล้วก็นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ